สวัสดีครับกับผมสามเณรอานนท์ยานะ เป็นประธานชุมนุมช่างสิบหมู่ล้านนา ในชุมนุมของเรานะครับ จะมีสมาชิกทั้งหมด 11 รูปนะครับ โดยในชุมนุมของเราจะยึดถือนโยบายว่าพี่สอนน้องครับ ในปีนี้ทางเราได้ตกลงกันว่าจะทำดอกแก้ว เนื่องจากได้รับแรงบันดาลใจมาจากต้นดอกแก้ว เนื่องจากเมื่อก่อนโรงเรียนเราเคยมีต้นดอกแก้ว ซึ่งกระผมได้ยินมาจากพระสิทธิกรแก้วอิน เมื่อก่อนท่านเคยเรียนอยู่ที่โรงเรียนวัดแม่ริมวิทยาของเรา ท่านได้เล่าว่าโรงเรียนของเราเคยมีต้นดอกแก้ว แต่เมื่อกระผมได้เข้าเรียนแล้ว ต้นดอกแก้วก็ได้จากโรงเรียนเราไปแล้ว กระผมเลยได้นำต้นดอกแก้วมาเป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบ ซึ่งได้นำดอกแก้วมาแกะลายแล้วนำมาทำเป็นผลิตภัณฑ์ โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อให้สมาชิกชุมนุมมีทักษะในการสร้างงานช่างสิบหมู่ 2. เพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการสืบสานศิลปวัฒนธรรมช่างสิบหมู่
ช่างสลักนะครับ เป็นช่างที่เราเห็นกันอยู่บ่อยๆ
เช่น ฟักทอง เผือก และมัน อยู่บนจานอาหาร มีการสลักแบบประณีตและมีความสวยงาม สะท้อนให้เห็นประเพณีของคนไทยครับ
ช่างเคนเป็นช่างที่เราจะพบเห็นกันได้อยู่บ่อยๆ และเป็นช่างที่สำคัญอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้ครับ
เราจะเห็นภาพเขียนปรากฏอยู่บ่อยๆ เช่น ภาพเขียนในวัดในอาราม เช่น ภาพสัตว์ต่างๆ ภาพในจินตนาการ หรือภาพสัตว์ในวรรณคดี
ช่างปั้นนะครับ ทำงานด้วยการปั้นพระพุทธรูปเป็นส่วนใหญ่ อาจใช้ดินเหนียวอย่างเดียว
ปั้นด้วยดิน แล้วติดกระดาษทับเพื่อรักษาเนื้อดิน หรือแม้แต่ปั้นด้วยกระดาษโดยมีลวดตาข่ายเป็นโครงภายใน
ช่างหุ่นนะครับ หุ่นในที่นี้คือ ตัวหรือรูปร่าง คือการประกอบสร้างของคน สัตว์ และสิ่งของ
ต้องทำเป็นรูปร่าง ดังนั้น ช่างหล่อ ช่างปั้น และช่างหุ่น จึงมีงานสัมพันธ์กันอาจสร้างงานด้วยคนคนเดียวกัน
ช่างรักนะครับ ประกอบไปด้วยช่างผสมรัก ลงรักพื้น ช่างปิดทอง ช่างประดับกระจก และช่างมุก
รักคือยางไม้ที่ได้จากต้นรัก โดยเฉพาะงานปิดทองในการทำลายรดน้ำ
ช่างแกะนะครับ ทำงานแกะลายและแกะภาพ หรือเราเรียกกันว่าแกะสลัก เริ่มต้นจากการแกะขุด หรือการแบ่งเส้นโค้ง ใช้สิ่งขนาดเล็กขุดเส้นเรียงบนแผ่นไม้เรียบ หรืองานแกะวัสดุที่เป็นโลหะ เงิน ทอง ช่างที่เชี่ยวชาญ
กลึงนะครับต้องเป็นช่างกลึงที่ต้องใช้ความประณีตและละเอียดอ่อนเป็นอย่างมาก ใช้กับ ไม้และงาช้าง เครื่องมือกลึงต้องคมกริบตลอดเวลา หากกลึงสิ่งของขนาดย่อมและไม่ประณีตจะใช้เครื่องกลึงช่วยด้วย
ช่างหล่อนะครับ เกี่ยวกับการหล่อโลหะ เช่น โลหะสำริด ทอง เงิน การหล่อด้วยโลหะต้องปั้นด้วยขี้ผึ้งก่อน ถึงจะหล่อด้วยโลหะชนิดต่างๆ
ชุมนุมช่างสิบหมู่ล้านนา ขอขอบคุณท่านรองจิรวรรณ อังสุสิงห์ ที่ได้ให้คำแนะนำและคำออกแบบ คนที่สองนะครับ ขอขอบคุณอาจารย์กมลชัย กิติทรัพย์ ที่ได้ให้ความรู้และหลักการ และคนสุดท้ายนะครับ ขอขอบคุณพระสิทธิกร แก้วอินทร์ ที่ได้ให้ความรู้และเป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบผลงานนะครับ ขอบคุณครับ